สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ Ruankaew mobile channel เสนอเทคนิคการใช้งาน เน็ตฟรี VPNsuper ทู นะครับ ขั้นแรกก็นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่การตั้งค่าเพื่อให้เพื่อนๆดูว่าผมใช้ ซิมเน็ตของอะไรนะครับของ True นะครับ ข้อมูลมือถือการโทรข้อความนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ เช็คยอด ของเงินนะครับ ดูยอดเงินว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับไม่มีเงินสักบาทมีโบนัสสิบห้าบาทนะครับใช้ถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนแปด สองพันสิบเจ็ดนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะคลิกเข้าไป แอปที่หนึ่งก็คือ การจุดการใช้งานที่หนึ่งนะครับก็คือแอป Http injector นั่นเองนะครับ ผมจะใช้รูปแบบของการ เลือกไฟล์นะครับเดี๋ยวผมล้างการตั้งค่านิดนึงนะครับ ล้างข้อมูลการตั้งค่าเสร็จนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปที่ รูปกระดาษพับปลายนะครับเพื่อนำเข้าการกำหนดการตั้งค่าเข้าตรงจุดใช้งาน Http injector นะครับ ผมใช้ ไฟล์ที่ผมได้สำเร็จรูปที่ได้สร้างไว้ก็คือ เค เอส เค เอส เอส หนึ่ง นะครับ นำเข้านะครับแล้วก็คลิกเริ่ม นะครับ ตอนนี้รูปเมฆที่มีฝนตกนะครับก็กลายเป็นเมฆขาวเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่ทำงานเรียบร้อย ผมก็จะคลิกเข้าไปที่ Google เลยนะครับ มาดูกันนะครับคลิกเข้าไปที่รูปผลไม้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าการใช้งานเน็ตนั้นสมบูรณ์แล้วนะครับตรงนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะออกจากจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปคลิก การทำงานของอีกจุดหนึ่งนะครับ ขออนุญาต ออกจากตรงจุดนี้แล้วก็ พักการใช้งานหรือ ครับหลังจากที่ได้ เปิดการใช้งานจุดแรกนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเทคนิคการใช้งานเน็ตฟรี Super ทู นั้น ก็คือเหมือนใช้งาน double เพื่อให้เกิดการใช้งานเน็ตฟรีที่มีประสิทธิภาพเมื่อ การจุดการใช้งานจุดแรกนั้นเกิด มีปัญหาหรือว่าใช้งานไม่ได้เราก็ใช้ จุดที่สองสำรองต่อนะครับ การใช้งานจุดที่สองก็คือเข้าเข้าไปที่การตั้งค่านั่นเองนะครับก็คือ จุดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จุด วี พี เอ็น นะครับตอนนี้การใช้งานของ วี พี เอ็น ยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมก็ออกจากหน้าจอก่อน ก็เช็คยอดเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ ตามเหตุตามผลนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยม โทรออกนะครับ ก็เป็นซิมเดิมนั่นแหละครับเป็นซิมของ True นะครับไม่มีเงินสักบาทมีโบนัสสิบห้าบาทใช้งานมีเวลาใช้งานได้ถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนแปด สองพันสิบเจ็ดนะครับ ออกจากหน้าจอตรงนี้ก็เข้าไปที่ Google นะครับ เช็ค รูปผลไม้นะครับก็คือความหมายก็คือ เช็คเน็ตหรือว่าเช็คโปรว่ามีการใช้งานของซิมเน็ตหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ จะออกจากตรงนี้นะครับเมื่อรู้ผลว่าไม่มีเน็ตนะครับ เห็นไหมฮะก็ไม่มีเน็ตนะครับผมก็จะออกตรงนี้เพื่อเข้าไปสู่ จุดการใช้งาน ซูเปอร์ทูก็คือจุดใช้งานที่สองนะครับก็เข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ลองใช้งานยุโรปหนึ่งดูนะครับ จริงๆแล้วการใช้งานต่างๆหรือว่าการตั้งค่าที่เครื่องหรือว่าการใช้งาน Http injector ก็มีรีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมทำการเชื่อมต่อไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ดูการเชื่อมต่อยุโรปหนึ่งนะครับเราก็มีจุดสำรองไว้บ้างนะครับ มาดูช่วงเวลานี้อาจจะมีคนใช้งานที่แน่นนะครับ ผมจึงแนะนำเทคนิคการสมัคร ใช้งานต้องสมัครบัญชีการใช้งาน เน็ตฟรี วี พี เอ็น นั้นช่วงดึกๆนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ บัญชี หรือว่า ไอ พี address เซิร์ฟทางเอเชีย สักที่หนึ่งนะครับเซิร์ฟทางยุโรปอีกสักที่หนึ่งนะครับถ้าสามารถทำได้นะครับ ซึ่งก็น่าจะแย่งกันพอสมควรยุโรปหนึ่งไม่ค่อยติดตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะเอาอ่า เดี๋ยวลองดูยุโรปสองดูนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คนเล่นเน็ตกันเยอะนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับอันนี้ไม่สำเร็จอีกนะครับตอนนี้อันที่สองไม่สำเร็จตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เอานี้แหละครับ จริงๆแล้วเป็น ไอ พี ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็น ไอ พี ที่ แรงนะครับ ตั้งค่าตัวเครื่องนี้แรง นะครับ แต่วันนี้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น ไอ พี ตัวที่สามนะครับที่ตั้งค่าไว้กับเครื่องนะครับ ยังไงก็ต้องต่อให้จนได้นะครับเพราะว่า ต้องรีวิวให้กับเพื่อนๆให้จบนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้รู้สึกว่าใช้เวลา ช้ากว่า ครั้งแรกในการใช้งานจุดแรกก็คือใช้งานกับ Http injector นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้ามาที่ เอ หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับว่าตอนนี้ อาจจะไม่ใช่จุดใช้งานที่ติดขัดนะครับถือว่าเป็นการ เรามาดูหรือว่ามาแก้ปัญหาด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นช่วงของ ขึ้นสะพานเขาเรียกว่าอะไรนะ สะพานซิมนะครับ จริงๆแล้วเน็ตไม่มีนะครับแต่ว่าสะพานซิมนั้นอาจจะ ช้านะครับ เห็นไหมฮะ เทคนิคตรงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ คลิกเพื่อทำการล้าง ก่อนนะครับโดยใช้โหมดบนเครื่องบินนะครับ ครับ ก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตรงจุดนี้ ตรงจุดการใช้งานสามเหลี่ยมนี้ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็รอ ตัว H ขึ้นนะครับ ครับถ้าอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปจุดการใช้งานที่เดิมนะครับ เพื่อ อทำการหาจุด เน็ตฟรี วี พี เอ็น ที่เราได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอใช้งานตรงจุด อี ยู หนึ่ง นะครับ คลิกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูกันนะครับ บางครั้งในการรีวิว ที่ไม่มีการ ตัดต่อในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ย เราต้องรีวิวให้เสร็จนะครับถ้าเจอปัญหาก็จะแสดงการแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆได้เห็นพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ อี ยู หนึ่ง นะครับต้องให้เวลาเข้าเชื่อมต่อหน่อยนะครับช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ คนใช้งานเยอะเห็นไหมฮะตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆได้ ติดตามนะครับ ผมเข้าที่ Google เลยนะครับถือว่ารอนานนะครับต้องให้คุ้มนะครับ มีรูปผลไม้ขึ้นนะครับก็ถือว่าเน็ตทำงานเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ แรงไม่แรงนะครับผมก็เข้าที่ YouTube ดูสักนิดนึง นะครับ ดูก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับอาจจะไม่แรงก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าต่อติดช้า มากนะครับในครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ดูเรื่องนี้นะครับผมจะดูเรื่องอื่นนะครับ เข้าที่ตัวอย่างหนังก่อนนะครับ ตัวอย่างหนังไทย สองพันสิบเจ็ด เอาเรื่องนี้ก็ได้นะครับ รอให้เขาต่อติดก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมดู ความละเอียดของหน้าจอหน่อยนึงนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถือว่าละเอียดสุดแล้วครับก็โอเคนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็สำหรับการสรุปในการ เทคนิคการใช้งานเน็ตฟรี Super ทู ของ ช่อง Ruankaew mobile chanel ก็คือ ใช้เน็ตฟรี ในจุดแรกก็คือ Http injector นะครับซึ่งมีความเสถียรกว่าการใช้งานของเน็ตอื่นและ มีการใช้งานที่ดีกว่าการตั้งค่าในตัวเครื่องนะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ต่อยากนะครับถ้า เซิร์ฟนั้นอาจจะมีคนใช้งานเยอะนะครับ จุดที่สองก็คือการตั้งค่าที่ตัวเครื่องก็คือสำรองการใช้งานของจุดแรกนะครับอันนี้ต้อง แจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบแล้วก็มีเทคนิคการใช้ สมัคร การใช้งานบัญชีในช่วงดึกๆจะมีคนใช้น้อยบัญชีก็จะไม่เต็มนะครับอันนี้ก็ต้อง แจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบและก็การสมัครควรจะใช้ใช้ สองโซนก็คือโซนทางเอเชียบ้างยุโรปบ้างนะครับวันนี้ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่อง Ruankaew mobile chanel วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ